สีฟ้าค่ะ
วันนี้ค่ะความพร้อมความฟิต
ความพร้อมของทีมเรา
เป็นยังไงบ้างคะ
100%
มา
เตรียมกันมาตั้งแต่เดือนที่แล้ว พูดไปก่อน <laughs> ก็พร้อมค่ะสำหรับวันนี้ คิดว่าแฟนๆ น่าจะได้รับความสุขกลับไปค่ะ
เราวางแผนยังไงบ้างคะสีฟ้า
ก็สีฟ้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นนักกีฬาสาว เน้นไปทางความแข็งแรง นี่ออกกำลังกายทุกวันคุณหลิงมิงฮวง
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ใช่ไหมนะ
ก็ ติดกัน3มาแล้วนะ
เออ
ออกกำลังกายใช่ไหมคะ
นอน
<laughs> ก็ได้
ค่ะ
ก็คือทุกทีมแข็งแรงหมด
ค่ะ
แต่สีฟ้าแข็งแรงกว่า ขอขิงตรงนี้
แล้วของเราใครเป็นตัวเต็งจีน่าคิดว่าแบบใครเป็นตัวเต็งของทีมสีเรา
อ่า ตัวทำคะแนนตัวทำแบบ
ตัวทำคะแนนเหรอคะ เอาจริงๆเมื่อวานที่ลองซ้อมกันไป ก็จะมีพี่หลิงละหนึ่งลงทุกเกม <laughs> พี่อแมนด้าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ ทางโน้นก็เป็นพี่มินอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ แต่ทีมนู้นก็น่ากลัวเหมือนกัน น้องเดนิส
ใช่อันนั้น
<laughs> น้องเดนิสค่อนข้างน่ากลัว แต่ทีมเราเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องเสียง เพราะหนูจะเป็นคนทำให้เสียงมันดังขึ้น
เราใช้เสียงดัง
ใช้เสียงนำทางค่ะ
อ่า
อืม
กีฬาค่อยว่ากันอีกที
เออ
อืม
อ่ะหลิงหลิงเขาบอกว่าเราตัวเต็งเป็นไงบ้างคะ
ตัวทำแต้มตัวทำคะแนนเออ
ตัวทำแต้มเลยวันนี้เลยที่เกม
คือ ต้องดูคือหลิงอ่ะเหมือน ทำงานทุกตำแหน่ง
<laughs> อยู่ทุกตำแหน่ง
อยู่ทุกตำแหน่งให้แบบลองแต่ว่าส่วนลงแรงหรือเปล่าก็ต้องดูน้องออมก่อน เหมือนเมื่อคืนก็เห็นน้องออมบ่นๆแล้วว่าหลิงไม่ยอมออมมือ ว่าเซ็งอะไรเงี้ยวันนี้ก็เลยต้องดูว่าอารมณ์คุณเขาเป็นยังไง
คือถ้าน้องโอมขอให้ยอมหลิงจะยอมเหรอคะ
อย่านะ
มาขอเจเจก่อน
แต่ว่ากีฬาแข่งกันได้ความสัมพันธ์เรายังอยู่นะ
ครับ
แพ้ชนะยังอยู่เหมือนเดิม
คือคำตอบไม่ได้อยู่คนนี้ <laughs> อยู่คนนั้นคนนั้นคนนู้นใช่ค่ะ
อะค่ะอแมนด้าเราลงกีฬาไหนแล้วเป็นคนหนึ่งตัว
ก็เป็นอีกคนนึง ตัวเต็งตัวเต็ง
เต็ง
ตัวเต็งเป็นตัวเต็งเหรอคะ
ตัวเต็งตัวเต็ง
ให้พี่แมนอยู่ตรงกลางไหม
ก็ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยืนเลย
ขยับมาได้ไหมล่ะค่ะ
เออ คือเป็นนักกีฬาค่ะใช่ตอนเรียน high school ก็เป็นนักฟุตบอล
โอ้ยว่าแล้วทำไมเมื่อวาน
เอาละ เอา
แหม
ว่าแล้ว
เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะ ทีมสีฟ้าเราพร้อมมากยี่หวาก็เตะบอลได้เออเลย
เออ ถู ก
เขามีวางกำลังไว้หมดแล้ว วางกองไว้หมดแล้ว
ใช่1 2 3 4เราพร้อมมาก
แน่เลยวันนี้
ใช่
อีกคนนึงค่ะมิ้นท์ค่ะมิ้นท์เราก็ถูกเป็น
เราก็นักกีฬานี่ สายนักกีฬาเหมือนกันทีมนี้นักกีฬาเยอะอะ
คนนักกีฬาหมดเลยค่ะ ก็ ฟิตกันทุกคนค่ะโดยเฉพาะจีน่าพี่เห็นไปฟิตเนสอยู่นะ
เฮ้ย ก็ถูก แต่นะเอาเพื่อความแข็งแรง เดี๋ยววิ่งไม่วิ่งแล้วเหนื่อย
พี่พีพี่อุ้มค่ะเราลงกีฬาอะไรบ้าง
เราลองไปหลายอย่างเลยเมื่อวานนี้แล้วเราก็ค้นพบว่า เอ้ย เราก็มีความสามารถด้านกีฬาอยู่เหมือนกัน
ก็เรียกว่าสนุกสนานค่ะ เน้น joy ๆ แล้วก็ เน้นเป็นทีม แล้วก็เน้นวางแผนกันว่าเมื่อวานวางแผนกับน้องพริกขิง ว่าแบบอุ้ยเดี๋ยวถ้าเราจะไปเจอสีชมพูเนี่ย เราลุมใครดีเราจะได้แบบช่วยกันเป็นทีม
อันนี้วางแผนไปแล้ว
วางแผนไปแล้ว
และที่สำคัญนะคะ ทีมเราเสียงดัง เพราะฉะนั้นเราจะขู่ด้วยเสียงของเรา
ถู
เหมือนนี่เองกับกัปตันใช่ค่ะ
ก เสียงดังมากค่ะ
พี่กิ่งน้ำฟ้าว่าไงบ้างคะเรา
เตรียมพร้อมค่ะ หนูซ้อมวอลเล่มาแต่ไม่มีวอลเล่ค่ะ
เอาแล้วพี่กิ่งนะคะ
ก็เตรียมพร้อมค่ะหนูอัดวิตามินเต็มที่เลย
เคสค่ะเคส
ค่ะ ก็เต็มที่ค่ะ เพราะว่าพอประกาศกัปตันปุ๊บก็รู้สึกว่าเราต้อง boost ตัวเองขึ้นละ เพราะว่าเราจะต้องเป็นลูกกระจอกให้พี่กัปตัน
ลูกกระจอก
ลูกกระจอก
เป็นลูกกระจอก
ลิซ่าค่ะ
ลิซ่าเราเป็นไงบ้าง
โอ้ยเราก็พร้อมอยู่แล้วเมื่อคืนนอนมา10 ชั่วโมง ไม่ถึง <laughs> ไม่ถึงแต่ว่าใจเราคือพร้อมสู้มากค่ะ
เอา
ลีน่าลีน่า
ยังไงคะวันนี้
จริงหนูไว้ใจกัปตันอยู่แล้ว เพราะว่าหนูเป็นคนแบบว่าไม่ค่อยมี energy แต่ว่ากัปตันจะทำให้ลูกทีมทุกคนมี energy อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าฝากใจทุกอย่างไว้ที่กัปตันกันหมด
สุดท้ายค่ะยี่หวาค่ะ
เรานักกีฬา
เรา
ฟาดฟันแน่นอน
คือไม่รู้ว่าเรา
พี่หวานตีกอล์ฟไง
อะไรนะ
ตีกอล์ฟไง
วิ่งกอล์ฟมัน
วิ่งทุกวันด้วย
วิ่งทุกวันก็ไม่มีทักษะมีทักษะ
มีทักษะ
มีทักษะแต่ว่าไม่มีกีฬาให้เล่น
เราจิ๋วแต่แจ๋วไงพี่หวา
ไม่แต่ประเด็นคือพวกเราประชุมทีมกันตลอด
ได้เรื่องไหมได้เรื่องไหม
ไม่ได้เลยเลย ก็คือนี่แหละค่ะจริงๆก็เมื่อวานได้ซ้อมก็รู้สึกว่าเข้าขากันดีนะพวกเรา
ใช่
ทุกคนบ้าพลัง
วันนี้คือแข้งขาสัมพันธ์กับร่างกายนะวันนี้นะ
สัมพันธ์ค่ะสัมพันธ์แน่นอน
พร้อมกันนะ
แต่เสียงไปก่อนแน่นอน
อ่ะขิงฝั่งสีชมพูหน่อยว่าสีชมพูขิงเราหนักเหมือนกันนะ
อุ๊ย
ใช่
ว่าอะไรบ้างคะ
เราชนะแน่จริง
ใช่
ชนะสีฟ้าแน่
จากที่ซ้อมเมื่อวานอ่ะ
ไม่น่านะ
เราลอยลำเลยค่ะ
มันก็ชัดเจนว่า
<laughs>
ไว้เขาออมแรงไว้เขาไม่อยากเปิดตัวเปิดอะไรเยอะ
อ๋อ แสดงว่าเขามีหลาย layer คือซิกแซกไม่ยอมทำจริงตั้งแต่เมื่อวาน
เรามีบ้างไหมล่ะ เรามีเก็บไว้บ้างไหม
จริงๆจริงๆเราก็ไม่ได้ทำจริงนะเมื่อวานเดี๋ยวเรารอมาทำวันนี้ทีเดียว
แสดงว่าเมื่อวานเราก็ออมแรงเหมือนกัน
แต่ขอพูดอย่างนี้นะ เรื่องกีฬาเนี่ยไม่ได้ห่วงเลย ห่วงแค่ว่าสีชมพูจะมาหาสีฟ้าหรือเปล่า
ใครล่ะ ใครจะมาหาล่ะ
คือพวกคุณต้องหักห้ามใจไว้นะคะ สีชมพูเราด้วยนะ
บอกของเราแหละ
<laughs> เราด้วยนะ นั่นแหละค่ะ เต็มที่ค่ะ เต็มที่ค่ะ
ขอสามคำให้กับสีฟ้าหน่อย
ขอสามคำให้กับสีฟ้า
ฝั่งนู้นเขา energy แล้วก็มีท่าทางขอท่าประจำสีฟ้าไอ้สีชมพู
นั่น
สีฟ้านี่เข้าข้างนะเนี่ย พี่ก็เพิ่งพูดเมื่อกี้แหละ
ขอท่าประจำ
สามคำ แล้วก็มีท่าประจำท่าเสียท่าแบบรับรางวัลท่าอะไรเนี้ยมันต้องมี
เอาคำว่าอะไรเดีย
เอาละกัปตัน
จีน่าบอกฝั่งนู้นด้วยลูกฝั่งนู้นยังงงอยู่
มงลงแน่อย่างเงี้ยเหรอ
โอเค สามคำสำหรับทีมเราถ้าชนะ แล้วก็ถ้า มงลงแน่
มงลงแน่
ท่าไงท่า
ท่ายังไงนะ
ถ้านี่
เนี่ย
อ่ะพร้อมนะเดี๋ยวพี่รับนะ
โอเคค่ะ
1 2 3
มงลงแน่ เจอเลยพวกแก
ขอบคุณค่ะ
พี่อุ้มบอก
ถ่ายรูปถ่ายรูป
Welcome to Star Society.